สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่าพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้นะครับได้รับคำแนะนำจากหลายๆท่านนะครับ ว่าอยากให้ขวัญใจชาวทุ่งเว้าเกี่ยวกับ การแสดงอาการผิดปกติของพืชเมื่อขาดธาตุอาหารนั้นๆอย่างเช่น พืชขาดไนโตรเจนจะแสดงอาการจังใดพืชขาดฟอสฟอรัสจะแสดงอาการจังใดพืชขาด โพแทสเซียมจะแสดงอาการจังใดเนื่องจากว่า ในระดับเกษตรกรเฮาเบิ่งด้วยหูด้วยตาบ่ฮู้หรอกว่าพืชเจ้าของแสดงอาการออกมาสิมันขาดธาตุหยัง เดี๋ยวไปเฮ็ดของหยองอยู่ใบกูดใบจัง ต้นเล็กต้นบิดต้นเบี้ยวหมากมาลองตองแตงหมากบ่เต็มหมากบ่สมบูรณ์มันขาดธาตุอาหารหยังบ่งเบิ่งบ่ออกว่าซั่น คันว่าเห็นอาการจังซี่ก็มีแต่ปุ๋ยต่ำเขาลดซึ่งบางเทื่อก็อาจจะบ่ตรงตามที่ความต้องการของพืช นะครับพี่น้อง นะครับอย่างเช่นหมากบ่ค่อยสมบูรณ์ตำปุ๋ยยูเรียเข้าไปแทนที่หมากจะสมบูรณ์บ่เพราะว่าล้นถิ่มเบิดว่า <laughs> อ่ามันเป็นหยังแต่จะให้เข้าใจชาวทุ่งเว้าปานฟังเนี่ย ขาดธาตุอาหารแต่ละอย่างมันแสดงอาการจังใดว่าซั่นอ่ะเนี่ยเข้าใจชาวทุ่งก็เลยจะอ่า นำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับฟังเป็นสาระนะพี่น้องเนาะนะครับอ่านะครับบางเทื่อก็ อาจจะ วิชาการไปในเจ้าน้อยก็อันนี้ก็ขอออกตัวไว้ก่อนเพราะว่าเอาข้อมูลจากทางวิชาการมาเว้าปันพี่ปันน้องฟังเนาะนะครับ อ่าโดยกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นได้เรียบเรียงขึ้นไว้นะครับพี่น้องนะครับเกี่ยวกับ ธาตุอาหารพืชที่จำเป็นนะครับพี่น้องเมื่อ ขาดธาตุอาหารนี่จะแสดงอาการจังไดจังไดนะครับเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องแล้วมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับอาธาตุอาหารที่ ส่วนใหญ่แล้วมักจะบ่เพียงพอต่อความต้องการของพืชนะครับในดินอาจจะมีบ่พอเฮาจำเป็นต้องหาเขาไปเติมเออหาไปใส่ ซึ่งอยู่ในรูปของปุ๋ย ที่เป็นถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็ สามตัวเนาะ เอ็น พี เค ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการในปริมาณสูงและการในดิน ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเพียงพอเฮาจำเป็นต้องซื้อไปใส่ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาอยู่ดาวผลแพงแพง นะครับ นะครับเอาเอาธาตุแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับเพิ่นบอกว่าธาตุแรกเนี่ยเป็นธาตุที่พืชต้องการในปริมาณมากกว่าทุกๆธาตุนั่นก็คือไนโตรเจนนะครับพี่น้องไนโตรเจน คำว่าปุ๋ยไนโตรเจนหลายท่านอาจจะบ่ทันไปคำบอกว่าปุ๋ยยูเรีย อ๋อหลดครับยูเรียก็คือไนโตรเจนนะครับพี่น้องยูเรียแอมโมเนียแล้วก็ ไนเตรตนะครับพี่น้องอยู่ในรูปของสามรูปเนี่ยพืชสามารถนำไปใส่ได้นะครับอยู่ในรูปของยูเรีย อ่ายูรูพืชที่สามารถเอา ปุ๋ยไนโตรเจนที่อยู่ในรูปของยูเรียไปใส่ได้ดีก็คือข้าวนะครับฉะนั้นเฮาหว่านปุ๋ยยูเรียใส่ข้าวงามพึบเลยนะครับพี่น้อง ปุ๋ยยูเรียเออเออไนโตรเจนนะครับพี่น้อง ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโต อ่าสร้างใบอ่อนเฮ็ดให้พืชแตกใบอ่อนแตกกิ่งก้านดีสีเขียวเข้มช่วยควบคุมการออกดอกออกผลให้สมบูรณ์พืชแข็งแรงตั้งตัวง่ายนะครับพี่น้องธาตุไนโตรเจนเนาะนะครับจึงเป็นแต่ที่นิยมว่าเมื่อปลูกต้นไม้ใหม่ๆนี่เป็นยังเขาจังกระตุ้นด้วยปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยไนโตรเจนก็เพื่อให้พืชตั้งตัวได้เร็วนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ แต่ถ้าหากขาดธาตุไนโตรเจนจะแสดงอาการจังไดบัดนี่ไนโตรเจนบ่พอดอกปลูกไปแล้วก็บ่ได้ใส่ยากเถอะปลูกลงดินร้อนๆนะครับ การขาดธาตุไนโตรเจนนะครับพืชจะเจริญเติบโตช้า บ่ค่อยแตกยอดอ่อนต้นแคะแกนนะครับ สีซีด ลักษณะปลายใบจะแห้ง นะครับลักษณะปลายใบแห้งใบร่นเร็ว นะครับพี่น้องนะครับ ไม่ทนทานต่อโรคนะครับพี่น้องว่าง่ายคือ เป็นต้นไม้ที่บ่สมบูรณ์นั่นเองปลูก ต้นคาศอกผ่านไปสามเดือนก็ยังคาศอกคือเราอยู่ไงบ่เป็นแต่ว่าหากบ่พอสิตายนะครับพี่น้องก็คือ ไนโตรเจนบ่พอนะครับพี่น้องปุ๋ยไนโตรเจนบ่พอ บ่พอจะได้แตกยอดบ่พอจะได้แตกกิ่งแตกก้านนะนะครับพี่น้องนะครับอาจจะเป็นต้องหามาใส่นะครับพี่น้องนะครับ การใส่ก็จะต้องไนโตรเจนเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ใส่ให้ถือช่วงของเขาเด้ บ่แม่นหมากอ่อนเต็มจนเดี๋ยวไปทื่นไนโตรเจนใส่ในล้นเบิดเด้อนะครับพี่น้อง ต้องใส่ในช่วงที่เหมาะสมนะครับถ้าหากใส่ในช่วงที่บ่เหมาะสม จะทำให้พืช ไม่ออกผล แต่จะมีใบหลายโพดคือเขาจะสะทุนเคยไปปลูกหมักทั่วใส่ โพ่นขอกไก่เก่าไม่จะใบ <laughs> หมักทั่วบ่เป็นหมากเลยนะครับไนโตรเจนเนาะนะครับถ้าการอาการขาดไนโตรเจนก็คือต้นไม้ใหญ่บ่เป็น บ่แตกยอดจากเทือนนั่นเองนะครับพี่น้อง อาธาตุต่อมานะครับพี่น้องธาตุตัวที่สอง P หรือฟอสฟอรัสนะครับพี่น้อง ธาตุฟอสฟอรัสนะครับมีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์แสงสังเคราะห์โปรตีนและก็สารอินทรีย์ที่เป็นองค์ประกอบของ พันธุกรรม <coughs> ของ ดี เอ็น เอ ในพืชนะครับพี่น้อง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเฮ็ดให้เมล็ดสมบูรณ์งอกเป็นต้นไม้ขึ้นมาก็ให้ตรงตามพันธุ์เก่าบ่กลายพันธุ์ว่าเถอะนะครับพี่น้อง นอกจากนี้นะครับยังถ่ายทอดพลังงานในการสังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องในตัว ฟอสฟอรัสเนาะ ถ้าหากพืชขาดฟอสฟอรัสก็จะคล้ายๆกับขาดไนโตรเจนก็คือชะงักการเจริญเติบโต ทำให้ลำต้นแคระแกรน เนื่องจากการสังเคราะห์แสงบ่ค่อยดี นะครับพี่น้อง บ่ค่อยมีพลังงานในการสังเคราะห์แสงธาตุฟอสฟอรัสบ่พอ นะครับ เมื่อโดนๆไปใบล่างจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นสีม่วงนะครับพี่น้องสังเกตบางที่เห็นได้ชัดก็คือต้นมะเขือมะข้าวโพดแล้วก็กับหญ้านะครับพี่น้องข้าวโพดปลูกไปปลูกมาแทนที่จะเขียวใบกลายเป็นสีม่วงนะครับต้น น้อยๆแข็งคิงขิงใบเป็นสีม่วงๆนะครับพี่น้องนั่นก็คือการขาดธาตุฟอสฟอรัสนะครับ แต่ว่าบ่แม่นว่าใบเขาสีม่วงเป็นสายพันธุ์ของเขาแล้วไปบอกว่าขาดธาตุฟอสฟอรัสบ่ได้เด้ ไปเห็นแปลงกะหล่ำม่วงเขาสองสามไร่เป็นสีม่วงทั้งเบิดนั่นป๊าดสูมาปลูกจะได้มาปล่อยให้ขาดฟอสฟอรัสโพดโพดเลยม่วงเบิดทีบ <laughs> บ่แม่นได้อันนั้นสายพันธุ์เขาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ก็คือธาตุฟอสฟอรัสนะครับพี่น้องต่อไปนะครับโพแทสเซียมมาเนี่ย นะครับช่วยกระตุ้นในการ ช่วยกระตุ้น เอนไซม์ในการสังเคราะห์แสง นะครับ ส่งเสริมการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาล ไปสู่หมากสู่ผลสะสมแป้งสะสมน้ำตาลอยู่ในผลผลิตไม่ว่าจะเป็นหัวเป็นลำต้นเป็นหมากเป็นผลนะครับเฮ็ดให้ผลไม้มีรสหวาน นะครับพี่น้องถ้าหากขาดโพแทสเซียมนะครับ จะแสดงอาการที่ใบล่าง มีสีเหลืองซีดแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็แห้งตายไปในที่สุดว่าซั่นว่า โดยเริ่มจากปลายใบก่อน นะครับ รากพืชเจริญเติบโตช้าลำต้นอ่อนแอ หมากบ่ใหญ่ติดหมากอยู่หาบ่บ่ใหญ่จักเทื่อหมากรีบๆบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว เหี่ยวแล้วก็จอบแต่ทาลน <laughs> นะครับพี่น้องนะครับนี่ก็คือลักษณะการขาดธาตุโพแทสเซียมเนาะนะครับ นะครับอ่ะเห็นแล้วว่าธาตุหลักสามธาตุนี้มีความสำคัญส่ำใดนะครับ ขาดสามธาตุ เอ็น พี เค ไปนี่นะครับผลผลิตเฮา อ่าเสียหายทันทีว่าง่ายๆนะครับเสียหายทันทีนะครับแม่นแม่นได้เก็บได้เกี่ยวกับผลผลิตบ่มีคุณภาพว่าเถอะนะครับเอานอกจากสามธาตุแล้วต่อมายังมีธาตุอาหารรองอยู่ด้วยซึ่งพืชต้องการในปริมาณสูงขึ้นกัน อ่ารองลงมาจากสามธาตุแรกนี่แหละต่อมาก็เป็นพวกแคลเซียมนะครับพี่น้อง แคลเซียมนะครับ เป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์ ช่วยในการแบ่งเซลล์สร้าง เฮ็ดให้เซลล์แข็งแรง สร้างแรงยึดระหว่างเซลล์ได้ดีก็คือบ่ขาดง่ายบ่หักง่ายนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ ช่วยในการเคลื่อนย้ายโปรตีนในการทำงานของเอนไซม์หลายชนิดนะครับช่วยลดความเป็นพิษของทองแดง ถ้าหากขาดธาตุแคลเซียมนะครับใบอ่อนบิดเบี้ยว ขอบใบม้วนมีจุดสีน้ำตาลตามขอบใบยอดอ่อนแห้งตาย ตายอดไม่เจริญแตกตาออกมาแทนที่จะใหญ่เป็นกิ่งเป็นก้านไปบอดใหญ่ตายุบไปช่วยนะครับพี่น้องนะครับ ผลแตกคุณภาพไม่ดีแล้วก็หากสั่นหากินบ่ได้ไกล นะครับ นี่คือการขาดธาตุแคลเซียมนะครับพี่น้อง ต่อมากับแมกนีเซียมมาเนี่ยนะครับแมกนีเซียม ธาตุแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างโมเลกุลของคลอโรฟิลล์ก็คือเฮ็ดให้พืชมีสีเขียวสร้างคลอโรฟิลล์ให้กับพืชนะครับแมกนีเซียมนะครับเพื่อช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสง นะครับการทำงานของเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการหายใจ นะครับการสังเคราะห์กรดอะมิโนและกับวิตามินต่างๆนะครับช่วยดูดธาตุฟอสฟอรัสและเคลื่อนย้ายน้ำตาลในต้นพืชได้ดี นะครับพี่น้องแมกนีเซียมเนาะถ้าหากขาดแล้วบ่เนี่ย ขอบใบล่างระหว่างเส้นใบจะมีสีเหลืองซีด สีขาวเป็นดวงดวงเส้นใบมีสีเขียวสีขาดง่ายใบโค้งงอ ร่วงเร็วผิดปกติ การเจริญเติบโตกระซ่ากับคล้ายๆกัน กับการขาดธาตุอื่นๆนะครับ พี่น้องบอกง่ายคือ ถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งหรือธาตุใดธาตุหนึ่งบ่เพียงพอนะครับ จะส่งผลต่อระบบการเจริญเติบโตของพืชแทบทั้งนั้นนะครับ มันคล้ายๆมักจะไปดึงไปจ้องกันไว้นะ อ่ามีหกธาตุสมมติว่ามีหกธาตุนี่เป็นธาตุที่สำคัญสำหรับพืชไปขาดไปสักตัวหนึ่งนี่สุมันก็จะล้วนไปเบิดคล้ายๆกับเครื่องยนต์นะครับ พี่น้องนะครับ เขาเปิดกระโปรงรถขึ้นไปจักสายยังเป็นสายยังมาโยมมายังไปหนีบกับซะสายหนึ่งน้อยๆหนึ่งดอกให้แต่เครื่องล้วนทันที <laughs> ก็คล้ายๆกันนะครับ พี่น้องนะธาตุอาหาร หลักๆหกตัวนะครับ อย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนี่มันทำงานประสานกันนะครับพี่น้องทำงานเกี่ยวพันกัน ทำงานประสานกันนะครับ ประสานงานกันนะครับถ้าหากขาดตัวใดตัวหนึ่งหรือขาด หลายๆตัวนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ระบบ การลำเลียงอาหารระบบการสังเคราะห์แสงระบบการสังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆผิดปกติไปนั่นเองนะครับ พี่น้องอ่ะ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะสำหรับธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุนะครับ ปกติกะพืชจะบ่ค่อยขาด ถ้าหากพี่น้องเขามีการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์อยู่เรื่อยนะครับธาตุอาหารเสริมนี่จะจะบ่ขาดอยู่แล้วนะครับ จะมีอยู่ในดินและก็เป็นธาตุอาหารที่พืช ต้องการในปริมาณน้อยนะครับฉะนั้นจึงบ่ค่อยขาดนะครับสำหรับหกธาตุที่ก็เอ่ยถึงนี่นะครับ พืชต้องการในปริมาณมากแล้วก็ในดินมักจะบ่ค่อยเพียงพอ เฮาได้หาจากทางนอกมาใส่อยู่ในรูปของปุ๋ยนะครับ พี่น้องนะครับก็เรียกมาเว้าเป็นเพียงพี่น้องฟังเอาท่านที่ขอเข้ามานะครับอยากให้ขวัญใจชาวทุ่ง เว้า เกี่ยวกับ อาการกขาดธาตุอาหารแต่ละอย่างมีลักษณะจังใดอ่ะก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะถ้าผู้ใดฟังแล้วนะครับคงตามกับที่เอ่อขวัญใจชาวทุ่งเว้าพืชของเจ้าของที่ปลูกอยู่นี่ อ้าวมันคือเศร้าถุงวายตัวนี้ขาดแคลเซียมตัวนี้ โอ้ยโอ้ยสมพรใหญ่บ่เป็นมาขาดไนโตรเจนตัว โอ้แมกนีเซียมก็บ่อยากพอนี่ต้นบิดต้นเบี้ยวเนาะก็จะได้หามาปรับปรุงได้หาธาตุอาหารมาใส่ให้ให้ถูกกับความต้องการของพืชเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับอ่ะก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งได้นำข้อมูลทางวิชาการมาเผยแพร่ในแบบภาษาบ้านๆเพื่อให้เกิดการเข้าใจง่ายเฮาจะบ่เน้นภาษาทางวิชาการบ่ต้องฟุดฟุดฟิตฟิตฟึดฟึดให้มันยากเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงที่นี่นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆยังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เขาด้วยน้องกำลังใจคือเก่าด้วยพี่น้องเด้ออ่าบ้านพอได้ฝนตกแน่ก็แจ้งข่าวมาแน่ล่ะเมื่อคืนมาเลือดทืดเท่ามา เก็บหันเก็บหนีแล้วแล้วมีดอิ่มซิมหอตะบตก <laughs> ว่าสิลากสอบข้าวสารไปตั้งกลางเดินประท้วงเด้อ แน่จริงมึงห้ำสอบข้าวสารก็ด้วยซั่น นะครับบ่ตกแค่เทื่อเมื่อคืนนี่เมียนสอบท่านสอบหยังแล้วมีดทั้งที่ฟ้าเหลื่อมฟ้าห้องบึ้มบั่มบึ้มบั่มมา กายไปเลยมันมันสิขึ้น พุทธธรรมนายหยังก็ งัวสองตัวแลนเขาใส่กันมาหอดกันแล้วบ่ส้นไก่กันปุ๊ดไหม มันจะเป็นท้องนองนั่นบ่คือจังได อ่ะเกี่ยวกับไอ้สภาพแวดล้อมภูมิอากาศนะครับ พี่น้องฝนดินฟ้าอากาศเอาแน่นอนบ่ได้เนาะลางเทื่อกรมอุตุอ่าพยากรณ์มาว่าจะตกจังซี่ละแต่ว่าสุดท้ายบ่ตกก็มีนะครับ ของเรานี่มันบ่แน่นอนนะครับ ฉะนั้นต้องอ่าติดตามข่าวเรื่อยๆนะครับ ทางที่ดีก็คือบ่ประมาท มีน้ำก็ใส่แบบประหยัดบ่เป็นใส่แบบฟุ่มเฟือยนะครับ พี่น้องนะครับอ้าวไล่ไปไล่แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ